หญิงสาวผู้อาภัพตอนที่131ผ่าท้องคว้านไส้ ไม่เชื่องั้นหรือ กู้เย่เห็นเด็กชายส่ายหัวจึงทำใบหน้าร้ายกาจจะมีชีวิตได้อีกหรือไม่ให้ข้าลองคว้านท้องเจ้าดูหน่อยไหมล่ะ เจ้าทำไมโหดร้ายขนาดนี้ เด็กชายกุมท้องตัวเองก่อนจะถอยหลังไป 2-3 ก้าวแล้วทำหน้าเหมือนกำลังฟ้องร้อง การฆ่าคนจะต้องชดใช้ด้วยชีวิต เรื่องง่ายๆแบบนี้ข้าย่อมรู้อยู่แล้ว กู้เย่เผยรอยยิ้มเยือกเย็นตราบใดที่เจ้ายังไม่ตายข้าก็ไม่ต้องชดใช้ใช่ไหมล่ะ เจ้าเห็นได้ชัดว่าเด็กชายหวาดกลัวจริงๆเขาเดินถอยกรูดจนเกือบจะสะดุดกับยาสมุนไพรที่ขนลงไปวางไว้บนพื้น ท่านหมอห่วงท่านหมอห่วงช่วยด้วย มีเสียงเคาะประตูอย่างรีบร้อนดังขึ้นมาจากด้านนอกร้านจี้หมินถังหลังจากที่ขนถ่ายสมุนไพรเสร็จแล้ว คนที่ดูการแสดงอยู่ในสวนหลังบ้านก็รีบวิ่งกรูเข้ามายังหน้าร้านโอสถเพื่อเปิดประตูรับผู้ป่วยเข้ามาหลงจู้ฝางบอกให้คนไปที่บ้านข้างๆเพื่อเชิญหมอใหญ่ให้เข้ามารักษา ผู้ป่วยเป็นชายอายุ30ปีเขาเอาแต่กุมท้องด้านขวาล่างเอาไว้เจ็บปวดจนเหงื่อผุดเต็มใบหน้า เขาถูกชายสองคนหามเข้ามาด้านในท่านหมอหวงตรวจชีพจรให้แก่ชายคนนั้น ใบหน้าของเขาดูไม่ดีนักเขาจ้องมองไปยังใบหน้าของชายคนนั้นอย่างเห็นอกเห็นใจอายุเท่านี้คงจะเป็นเสาหลักของครอบครัวแต่กลับ ชายผู้นี้เป็นฝีในลำไส้แตกเฉียบพลันพามาส่งช้าไปหากรู้เร็วกว่านี้ป้อนด้วยซุปดอกโบตันคงจะช่วยบรรเทาลงได้แต่ว่าตอนนี้ ท่านหมอหวงส่ายหัวพร้อมสีหน้าจนใจที่ทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้ ท่านหมอโปรดช่วยเขาด้วยพวกข้าอยู่ไม่ได้หากไม่มีเขาสมาชิกในครอบครัวที่ตามมาภายหลังถึงกับหลั่งน้ำตา แม่เท่ากับลูกน้อยตัวเล็กๆอีก5คนครอบครัวต้องพึ่งพาเขาทำงานตรากตรำข้างนอกหากเสียเขาไปครอบครัวนี้จะอยู่อย่างไร ท่านหมอห่วงได้แต่ส่ายหน้าพลางถอนหายใจออกมาหากข้าช่วยได้ข้าก็ช่วยไปแล้วอาการแบบเขาข้าเคยพบเจอมาบ่อยไม่มีใครรอดชีวิตสักคน ข้าจะลองดูกู้เย่เดินออกมาจากลานหลังบ้านฝีในลำไส้แตกก็คือไส้ติ่งอักเสบในโลกอนาคตที่ผู้ป่วยคนนี้เป็นอยู่คือไส้ติ่งอักเสบเฉียบพลันและไส้ติ่งแตกแล้ว สำหรับวิชาแพทย์แผนจีนแล้วอาการเหล่านี้รักษาได้ยากแต่สำหรับศัลยแพทย์อย่างนางนี่เป็นเพียงการผ่าตัดเล็ก เจ้าสามารถช่วยพ่อของเด็กคนนี้ได้จริงๆหรือหญิงคนนั้นราวกับได้คว้าฟางเส้นสุดท้ายไม่สนว่าอีกฝ่ายจะเป็นเพียงเด็กอายุ10กว่าขวบ นางร้องไห้คร่ำครวญพลางคว้าแขนกู้เย่ไว้แน่นและฝากความหวังสุดท้ายไว้ที่นาง เด็กสาวผู้ชอบหาเรื่องกำลังดูอาการของผู้ป่วยเด็กชายยืนมองอยู่ไม่ไกลผู้ป่วยเกิดอาการหมดสติอาการไม่ดีแล้วผู้ป่วยแบบนี้หมอปกติจะบ่ายเบี่ยงไม่ยอมรักษา ไม่เคยเห็นเด็กหญิงที่ไหนบ้าขนาดนี้แล้วยังหาเรื่องใส่ตัว นางเป็นผู้มีฝีมือที่กล้าหาญหรือคนโง่เขลากันแน่ เห็นได้ชัดว่าตอนที่นางจัดการเขาสมองของนางปราดเปรื่องมากหรือว่านางจะสามารถรักษาโรคที่รักษาไม่หายนี้ได้จริงๆอาการของผู้ป่วยอยู่ในขีดอันตรายหากปล่อยไว้เช่นนี้เกรงว่าคืนนี้ต้องไม่รอดอย่างแน่นอน แต่หากให้ข้าเป็นคนจัดการ โอกาสที่จะรอดชีวิตก็ยังพอมีอยู่บ้างอยู่ที่ว่าเจ้าจะเลือกทางไหนกู้เยี่ยมองไปยังบรรดาสมาชิกในครอบครัวเขาอย่างใจเย็น ความสงบและความมั่นใจของนางทำให้ครอบครัวของผู้ป่วยมีความหวังเมื่อครู่พวกเขาไปร้านไปเฉ่าถังมาแล้ว และหมอที่นั่นก็ให้คำตอบเช่นเดียวกันกับท่านหมอหวงถ้าหามกลับไปเขาก็ต้องตายเหมือนเดิมทำไมถึงไม่ให้สาวน้อยคนนี้ลองดูล่ะ เมื่อเห็นว่าครอบครัวของผู้ป่วยยังคงลังเลไปจิงซวนจึงพูดโน้มน้าวอย่าได้ดูแคลนว่าเด็กคนนี้อายุน้อยเลย อาจารย์ของนางคือแพทย์ผู้โด่งดังที่ได้รับสมญานามว่าเซียนแพทย์เชียวนะให้นางลองดูเถอะ หลังจากได้รับความยินยอมจากครอบครัวผู้ป่วยกู้เยี่ยก็ขอให้คนอื่นๆออกไปจากห้องก่อนจะทำการฆ่าเชื้อ ในห้องมีการจุดเทียนไว้ในทุกๆมุมห้องโดยเฉพาะบริเวณข้างเตียงผู้ป่วยแสงสว่างในห้องกระจ่างชัดเจนขึ้นมาทันที การผ่าตัดไส้ติ่งอักเสบนั้นพูดได้เลยว่าแม้แต่หลับตากู้เยี่ยก็ยังสามารถทำได้บวกกับดวงตาอันน่าทึ่งของนางส่วนปัญหาแสงน้อยก็ถูกแก้ไขแล้วภายในห้องผ่าตัดอันเรียบง่าย เดิมทีตั้งใจให้ท่านปู่อยู่เป็นผู้ช่วยเพียงคนเดียวใครจะไปคิดว่าเด็กชายวัยต่อต้านที่หน้าด้านแซงทำเป็นไม่รับรู้สายตาคนอื่นจะดึงดันอยู่ด้วย อยากจะอยู่ก็ตามใจอย่างไรเสียทักษะการผ่าตัดของนางก็ไม่ใช่ว่าคนทั่วไปจะสามารถเรียนรู้ได้ไม่จำเป็นจะต้องเก็บเป็นความลับแต่อย่างใด หากเขาดูแล้วสามารถเรียนรู้ได้เลยภายในครั้งเดียวคนอัจฉริยะเช่นนี้นางจะคว้ามาเป็นลูกศิษย์อย่างแน่นอน ก่อนผ่าตัดต้องฆ่าเชื้อดมยาสลบกรีดแผล เดี๋ยวก่อนเมื่อเด็กชายเห็นนางใช้มีดผ่าตัดปลายแหลมเฉือนเข้าไปในช่องท้องด้านขวาใบหน้าของเขาก็ซีดเซียว พร้อมกับเอ่ยขึ้นอย่างตะกุกตะกักว่าเจ้าจะคว้านท้องคนอื่นจริงๆหรือนี่ ใช่กู้เยี่ยพูดด้วยน้ำเสียงที่เป็นธรรมชาติไม่คว้านท้องแล้วจะจัดการฝีในลำไส้ได้อย่างไร ถ้าบอกว่าไส้ติ่งคนสมัยโบราณก็ไม่เข้าใจอีกเลยต้องใช้คำว่าฝีในลำไส้แทน คนโดนผ่าตัดเปิดท้องแล้ว ยังสามารถมีชีวิตอยู่ได้อีกหรือเมื่อเด็กชายเห็นนางผ่าตัดเปิดผิวหนังช่องท้องของผู้ป่วยอย่างชำนาญ เผยให้เห็นส่วนกล้ามเนื้อที่อ่อนอยู่ด้านในขนของเขาก็ลุกชันและเกือบจะอาเจียนข้าวที่กินมื้อเย็นออกมา กู้เยี่ยเหลือบมองเขาและค่อนข้างพอใจกับปฏิกิริยาที่เขาแสดงออกมาหลายคนเมื่อได้เห็นการผ่าตัดครั้งแรกมักจะกลัวและเป็นลมสลบไป อย่างน้อยเด็กชายคนนี้ยังคงคุมสติและถามนู่นถามนี่ได้อยู่ พูดจาไร้สาระข้ากำลังช่วยคนไม่ได้ฆ่าคนถ้าไม่สามารถมีชีวิตรอดแล้วข้าจะผ่าท้องของเขาทำไมมีคำถามอะไรค่อยถามตอนผ่าตัดเสร็จ ถ้าทำให้ข้าเสียเวลาในการช่วยคนเจ้าก็คือฆาตกรโดยอ้อมกู้เยี่ยขู่เขา สำหรับการผ่าพิสูจน์ที่มีการวินิจฉัยไม่ชัดเจนนี้กู้เยี่ยได้ผ่าตัดช่องท้องด้านขวาล่างหลังจากเปิดแผลแล้ว นางก็ใช้ผ้าพันแผลดันลำไส้เล็กไว้ เมื่อพบลำไส้ใหญ่ส่วนต้นก็ดึงหาไส้ติ่งจากนั้นให้คีมห้ามเลือดหนีบเยื่อแขวนไส้ติ่งตัดแล้วนำไส้ติ่งออกมา เมื่อทำความสะอาดช่องท้องทุกอย่างแล้ว นางจึงยัดลำไส้กลับไปที่เดิมและจัดการเย็บปิดบาดแผล ระยะเวลาในการผ่าตัดรวมกันไม่ถึงครึ่งชั่วยามเด็กชายค้นพบอย่างน่าแปลกใจว่าระหว่างการผ่าตัดผู้ป่วยอยู่ในภาวะหลับสนิท เขาไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดใดๆลำไส้ครึ่งหนึ่งถูกตัดออกไปสีหน้าและการหายใจกลับดีกว่าตอนเพิ่งมาอย่างมาก เว้นเสียแต่การเย็บแผลที่หน้าท้องที่มีลวดลายคล้ายตะขาบเขาก็ดูราวกับคนนอนหลับธรรมดาเท่านั้น นี่คือเสร็จแล้วหรือในความคิดของเด็กชายโรคฝีในลำไส้ที่รุนแรงสำหรับหมอทุกคนล้วนเป็นโรคที่ไม่สามารถรักษาได้ แต่ทว่าเด็กหญิงที่ตัวเล็กกว่าหัวของเขาตรงหน้ากลับแก้ปัญหาทางการแพทย์นี้ได้อย่างง่ายดายนี่ถือเป็นความรู้ใหม่สำหรับเขา กู้เย่ใช้คีมคีบไส้ติ่งที่เพิ่งจะตัดออกมาก่อนจะส่ายไปมาตรงหน้าเด็กชายทำไมน่าหรือเมื่อจัดการต้นเหตุได้แล้ว อาการป่วยก็จะหายไปเฝ้าดูอาการอีกคืนหากไม่มีปัญหาอะไรพรุ่งนี้ก็สามารถหามกลับไปได้แล้ว จริงสิหลังจากนี้7 วันจะต้องกลับมาตัดไหมทว่าพรุ่งนี้นางจะต้องไปเดินซื้อของส่วนวันมะรืนก็ต้องกลับหมู่บ้านแล้ว กู้เย่กวาดสายตามองเด็กชายที่กำลังศึกษาการผ่าตัดไส้ติ่งด้วยความจดจ่อก่อนให้ความสนใจเขาพร้อมกับกระดิกนิ้วเรียกเขามาเจ้ามานี่หน่อย